สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ มาดูครับวันนี้แนวรับสำคัญนะครับ ผมยังยกให้อยู่ที่ สามสามสี่สอง ถึง สามสามสามแปด ครับ แต่มันโดนใช้ไปแล้วนะครับ master bar ของเมื่อวานนะครับ แต่ก็ยังแข็งอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ติดติดไว้ก่อนละกันครับ ผมจะมองว่าแนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ แนวรับสำคัญนะครับ ผมมองว่าอยู่ที่ สามสองเก้าห้า นะครับ ถ้าลงมานะครับ ถึง สามสองแปดแปด เป็นโซน master bar นะฮะโซนที่สอง ซึ่งไม่ได้ไกลกันมากนะฮะ อยู่ที่ สามสองเจ็ดห้า ถึง สามสองเจ็ดหนึ่ง นะครับผม มาดูแนวรับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวต้านสำคัญมากนะครับ แนวต้านสำคัญครับ ผมยกไปที่ สามสามเจ็ดหก ถึง สามสามแปดสอง นะครับ พอแนวต้านแรกนะครับ ต้องเจอแนวต้านที่สองนะครับ แนวต้านที่แนวต้านที่สองอยู่ที่ สามสามเก้าเก้า เก้าแปด ถึง สามสี่ศูนย์ศูนย์ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ เอาแนวรับโซนนี้ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูโซนซิ่งกันต่อ พอเราย่อยลงมาแล้วนะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ จะขึ้นมา test ที่ สามสามห้าเจ็ด ถึง สามสามหกศูนย์ นะครับโซนซิ่งเรานะครับ และก็ลงมาน่าจะติด master bar อีกรอบ อยู่ที่ สามสามสี่สอง ถึง สามสามสามแปด วันนี้นะครับผมมองว่าถ้าหลุด master bar สามสามสี่หนึ่ง นะครับ ถึง สามสามสามแปด ผมมารับที่ สามสามศูนย์เก้า ซึ่งตรงนี้เป็นไหล่ซ้ายนะครับ โครงสร้างราคา อาจจะชะงักบอส อ่า ต้องเอาชนะบอสตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นผมมองว่าโซนซิ่งอีกโซนหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ดักได้เบาๆเหมือนกันครับ ตั้งแต่ สามสามหนึ่งศูนย์ ถึง สามสามศูนย์หก สิ่งที่น่าสนใจของวันนี้ ถ้าหลุดลงมาได้นะ คิดว่า น่าจะไหลลงมายาวนะครับคำว่ายาวผมนะ ก็คือว่าซึมลงมาหรือทุบลงมานะครับ เพราะว่าน้องได้เก็บแรง แรงไว้นานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ค่อนข้างจะ sideway ใครที่ยังตีโซนไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็ ทักมาครับ
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S P A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy.